ลองเลยพระเจ้าค่ะอยากดู มึงก็ไม่ต้องพูดแล้วอยู่เฉย
ถึงมันนาเลแล้ว เพราะฉะนั้นมึงลองร้องเรียกดูซิว่าจะมีใครออกมาต้อนรับเราหรือไม่
ได้เลยพระเจ้าค่ะ อ้าว ทางไหนอ่ะ มีคนอยู่ไหม ออกมาแล้ว คนข้างนอก เร็ว เอ้าพระองค์ มายืนตรงนี้สิพระเจ้าค่ะเรียกแล้ว เรียกแล้วพระเจ้าค่ะ
แล้วใครออกมาต้อนรับวะ
ยังไม่มีเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ยังไม่มีอีกหรือไงวะ
ยังเลยพระเจ้าค่ะ
ไอ้เจ้าเจ้าเมือง
เฮ้ยถึงอ่ะไปดิ ผายมองจะซื้อที่ไง เฮ้ย ไปเรียกนุ่น
เรียกใคร
เฮ้ย สุดยอด
เออวันนี้เอง
ให้เรียกคนออกมารับ มึงเรียกไม่ออกเหรอ
ยอดวันนี้เองดีไว้
สุดยอดสุดยอด เอา คนข้างในอ่ะ มีใครอยู่ไหม ออกมารับหน่อยเร็ว ลมพัดตึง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  ยังเงียบอยู่เลยวะ
ไอ้แบงค์ ไอเด็กเหี้ย
อะไรวะ
เก่งจังเลยเดี๋ยวก็เมาหลับ
ใคร
ไอเสก
อ๋อ ไปเร็วๆดิ
ไอเสกตีละนาด
เวลาสักครู่นะครับ
แหมนั่นก็ใจช็อต
เราเรียกดูอีกทีหนึ่งเผื่อจะมีคนออกมาต้อนรับ
มึงยังมีอีกเหรอ
เออ พระองค์ พระองค์ลองเรียกสักรอบไหมพระเจ้าค่ะ
มึงเรียกอะไร
ไอ้นี่ ไอ้นี่เรียกบ่อยจนไม่อยากเรียกแล้ว
โอ้กระจุกบ้างเต้
เออวันนี้เองดีว่ะ ขอโทษนะการแสดง อาจจะหมายเล็งมาตั้งแต่บ้านเลยละ ไปพอถึงนั่นเลยนะ
เอ้าทางไหนอ่ะมีคนอยู่ไหมออกมารับคนข้างนอกหน่อยเร็ว เงียบเลยพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะมีคนมา มามาเรียกน้ำเมือง
มึงไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไปดูที่ละใครอ่ะ
หมื่น
มึงดีจริงเลยนะเต๋า
อีมึงยังเด้าจริงเลยอ่ะ ไอ้ผายเดี๋ยวตำรวจก็มาจับหรอก
ทำไมวะน่ะ
เขายิ่งให้ประหยัดประหยัดอยู่ มึงมาเด้าจริงเด้ากว้างทำไมเนี่ย เออเด้า น่าเสียใจเด้า
มาแล้วเจ้าค่ะ
ใจมาก
ใครอ่ะ
เราเอง มีนามว่าสุวรรณราชา
อ๋อ
เดินทางมาวันนี้ต้องการจะมาพบกฤษดา
อ๋อ
เพื่อนำเครื่องราชบรรณาการมาทูลถวาย ขอเข้าไปข้างในหน่อย
หาใคร
องค์กษัตริย์กฤษดา
ชื่ออะไร
สุวรรณราชา
พระสุวรรณราชา
ถูกต้อง
อ๋อที่มาธุระมาธุระมีธุระเหรอ
นำเครื่องราชบรรณาการมามอบให้เพื่อนเรา
ใคร
เพื่อนเพื่อนของเราไง
ชื่อ
กฤษดา
อ๋อจะจะพาเขาไปขึ้นเฝ้าใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่ะแล้วชื่ออะไร
สุวรรณราชา
สุวรรณราชานะเฮ้ยมีธุระเหรอ
ใช่ มีธุระสิวะ
มาทำไมเนี่ย
มาขึ้นเฝ้าเพื่อนเรา
ชื่อ
สุวรรณราชา
เออฟาราชานะมึง
กูไปได้ยัง
ไปได้แล้ว
ขอบใจมาก
ไอ้คนที่ตีกล่องเมื่อกี้อยู่ไหน
อืม
จะขึ้นเมืองกูได้ไหมเนี่ยเจ้า ไปไป
เอ้า สุวรรณราชา
กฤษดาเพื่อน
โอ้โห
ไม่เจอกันตั้งนานสบายดีหรือเปล่า
สบายดีแล้วโอ้ลมอะไรหอบมาถึงนี่
ที่เรามาที่นี่นะเป็นเพราะว่าวันนี้ต้องการจะมาเจริญสัมพันธไมตรีกับเพื่อน ปีนี้เนี่ยจะขอมอบของขวัญให้กับเพื่อนด้วย
มีของขวัญมาให้ด้วย
ถูกต้อง
โอ้โหจริงๆแล้วไม่ต้องลำบากขนาดนั้นเออว่าแต่ไอของขวัญของเพื่อนน่ะมันคืออะไร
ของขวัญปีนี้เนี่ยเราจะขอมอบน้องสาวของเราเปรวลีให้เป็นคู่ครองของเพื่อน
ผู้หญิงอย่างนั้นน่ะเหรอ
ถูกต้อง
แล้วคนไหนล่ะเพื่อน
อยู่ทางด้านซ้ายมือ
เงยหน้าขึ้น ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเราเออหากเธอหัวใจยังว่าง
ขอค้านท่านประธาน
อะไรวะ มึงเป็นอะไร
สองคนก็วุ่นวายพออยู่แล้ว อีกคนนึงจะเมื่อบ้านเมืองวอดวายทั้งไง
สวยไม่เห็นเหรอ
ก็สวยก็รู้แต่ว่าเราก็มีแค่แล้วสองคน
แล้วรูปร่างนี้จะไปหาที่ไหนได้
โอ้โห
แล้วเพื่อนก็เอามาให้มันก็ต้องรับเอาไว้
ไม่ได้
เอามึงไม่ได้แล้วมึงจะเอามาให้ใครไปเล่า
ให้คนอื่นไป
แล้วจะให้ใครล่ะคนอื่นน่ะ
ใครอยากได้แสดงตัว โอ้
ราชครู เกรงใจลูกสาวบ้าง นั่งลง
แลบลิ้นแห้งเลยราชครู